เมื่อมองท้องฟ้าก็เห็นเมฆลอย คอยไป
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้านะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โตออโต้คาร์ค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะอยู่กับน้องเอิญเช่นเคยค่ะ วันนี้เนี่ยในคลิปนี้น้องเอิญมาเอาใจสายเท่สายลุยกันอีกแล้วนะคะ ใครที่กำลังมองหารถกระบะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเป็น 4 ประตูด้วยต้องดูคลิปนี้กันเลยนะคะ นี่ที่เราจอดอยู่หล่อๆคันนี้ก็คือ Toyota Hilux Revo 2.4G เป็น Double Cab หรือว่า 4 ประตูนั่นเองค่ะ แล้วก็เป็นรุ่น Prerunner ปี 2017 เดี๋ยวพูดถึงราคากันก่อนเลยแล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยคันนี้ถ้าเกิดว่าออกป้ายแดงนะคะ จะอยู่ที่ราคาเกือบล้านเลยประมาณ 900,000 ปลายๆ 980,000 ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าถ้าคันนี้ เดี๋ยวเอิญบอกราคากันตั้งแต่ต้นคลิปเลย เพราะว่าลูกค้าจะได้เปรียบเทียบในเรื่องของความคุ้มค่ากัน ก่อนที่จะพาดูทั้งรอบคันนะคะ ถ้าคันนี้เลยแหละนะคะ ที่อยู่ที่โตออโต้คาร์แล้วเนี่ยประหยัดเงินจากการซื้อป้ายแดงไปเยอะมากๆนะคะ เพราะว่าเราวางขายอยู่แค่ 599,000 บาทนั่นเองค่ะอ่ะโอเค ทราบราคาแล้วตอนนี้เรามาดูถึงความสวยงามแล้วก็ความคุ้มค่าฟังก์ชันต่างๆ กันเลยดีกว่านะคะ ด้านหน้านะคะดีไซน์ของรุ่นนี้จะตกแต่งด้วยโครเมียมเป็นเส้นแบบนี้พาดยาวไปนะคะ ทั้งหมดไม่รู้คนอื่นเขาเรียกว่า 3 เส้นหรือเปล่าแต่เรียกว่า 4 นะนับตัวนี้ด้วย 1 2 3 4 แบบนี้นะคะ แล้วก็สวยงามมากๆนะคะ นอกจากด้านบนที่ตกแต่งเป็นโครเมียม ช่องลมด้านล่างเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ไฟด้านหน้าเนี่ยโหโตโยต้าโดยเฉพาะรุ่น Hilux Revo เนี่ย ไฟจะค่อนข้างใหญ่เห็นชัดเจนนะคะอันนี้ไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์ค่ะ แล้วก็ด้านบนตรงนี้นะที่เห็นเส้นตรงนี้เนี่ยเป็น LED แล้วก็เป็น Daylight ด้วยนะคะ ถัดลงมาด้านล่างนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วย แล้วก็มีการตกแต่งด้วยโครเมียมและสีดำด้านนอกนะคะ ดูมีมิติมากขึ้นเอาละค่ะสำหรับตอนนี้เราดูด้านหน้าสวยแบบนี้แล้ว เราไปดูด้านข้างกันดีกว่าค่ะ ระหว่างที่พาไปดูด้านข้างเนินอยากให้ลูกค้าสังเกตเรื่องของสีด้วยนะคะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยเป็นสีที่นิยมก็คือสีเทา ดูแลรักษาง่ายนะคะ เอิญจะย้ำอยู่ทุกๆคลิป ทุกๆคันที่มาเป็นสีดำไม่ใช่ค่ะ มาเป็นสีเทาเนี่ยสมองมาเป็นสีเทาเนี่ยน้องเอิญจะแนะนำสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้เป็นคนที่แบบดูแลรักษารถทุกวันไม่ต้องเช็ดถูทุกวันนะคะ เวลาแบบอาจจะเลอะฝุ่นอย่างเงี้ยสีเนี้ยอำพรางได้ดีนะคะ แล้วก็ดูแลรักษาง่ายด้วยเนาะเรามาต่อด้านข้างกันค่ะที่ยางลูกค้าจะได้ยางโยโกฮาม่านี่เราเห็นชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเอิญดูสภาพยางให้ก่อน อันนี้ดูแบบดูด้วยตาเปล่ายังไม่ดูปีก่อนนะ ในเรื่องของดอกยางเนี่ยลึกคมเห็นชัดเจนแบบนี้เลย เรามาดู ปียางให้ดีกว่าอ๋อโอเคปียางยังใหม่ๆอยู่ค่ะสัปดาห์ที่38ปี21นะคะลูกค้าสามารถใช้ได้ต่อยาวๆไปได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวดูขนาดให้ค่ะขนาดยางอยู่ที่265 65 R 17ยางสวยงามมากๆเลยนะคะอันนี้ถ้าเปลี่ยนเองน่าจะหลัก 20,000 อ่ะขั้นต่ำอย่างต่ำก็ต้องเสีย 20,000 แล้วเนาะแต่อันนี้ก็ประหยัดเงินไปได้เยอะอยู่นะคะแล้วก็ แม็กที่เราเห็นก็คือได้มาจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะขอบ 17 นิ้วเป็นสีบอลปัดเงาสวยงามแบบนี้เลยนะคะถัดมาตรงนี้ก็มีสัญลักษณ์คำว่า Hilux อยู่ด้านข้างด้วยแล้วก็กระจกมองข้างเป็นการตกแต่งด้วยโครเมียมครึ่งด้านบนนะคะแล้วก็ด้านล่างเป็นสีดำแบบนี้ค่ะกระจกมองข้างก็มีไฟเลี้ยวให้เรียบร้อยนะส่วนมือจับเป็นโครเมียมนะคะด้านล่างเนาะมีบันไดสีดำสวยงามจากโรงงานมาให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็เรื่องของการออกแบบรุ่นนี้เนี่ยก็จะเน้นเรื่องของโครเมียมเนาะบริเวณของขอบประตูตรงนี้ค่ะก็ตกแต่งด้วยโครเมียมเป็นเส้นยาวมาถึงด้านหลังเลย ให้ดูจะให้กล้องพาดูเรื่องของสีไปด้วยเลยนะคะนี่แล้วก็มีบ่งบอกคำว่า Prerunner ด้วย โอเคเรามาดูด้านฝาท้ายกันบ้างดีกว่าค่ะคันนี้ มีการออกแบบด้วยโครเมียมนะคะไม่ว่าจะเป็นบริเวณของกันชนด้านล่างแบบนี้นะคะแล้วก็มือจับเป็นโครเมียมค่ะและมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะคันนี้ก็เรียกว่าขับง่ายๆนะคะสามารถดูกล้องผ่านหน้าจอด้านในได้เดี๋ยวเอิญพาไปดูข้างในอีกทีหนึ่งเนาะแล้วก็ไฟเบรกดวงที่3อยู่ตรงกลางตรงนี้ค่ะมองขึ้นไปด้านบนตรงกระจกนะคะด้านหลังตรงนู้นก็มีระบบไล่ฝ้าให้เรียบร้อยค่ะรุ่นนี้มีสัญลักษณ์บอกว่า Toyota Hilux Revo รุ่นตัว G นะคะเดี๋ยวเรามาดู สภาพของ Mac Liner นะคะนี่แล้วก็เปิดได้ง่ายอย่างนี้เลย สภาพของ Mac Liner นะคะเอิญให้ประมาณ 95% นะคะเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าอีก 5% ขอเหลือเอาไว้นิดนึงให้ฝ่ายบิวของเราล้างทำความสะอาดให้สะอาดเอี่ยมอ่องส่งมอบให้ลูกค้าแน่นอนค่ะนะคะแต่ว่าสภาพของ Mac Liner เนี่ยคือยังดีค่ะนะคะสภาพยังโอเคอยู่เลยนะคะแล้วก็บริเวณของที่เกี่ยวต่างๆ4ด้านมีอยู่ครบนะโอเคนะคะเราก็ไปดูเรื่องของด้านในกันบ้างดีกว่าเนาะเพราะว่าคันนี้เนี่ยเป็นแบบ double cab หรือว่า4ประตูเนี่ยเอิญอยากจะรู้ว่าฟังก์ชันเขามีอะไรบ้างนะคะตามเอิญมาค่ะ โอ้ด้านในนี่คันนี้นี่เอิญขอพูดก่อนอย่างแรกเลยนะคะที่รู้สึกได้เลยคือขึ้นมาแล้วแบบรู้สึกว่าคันนี้ สะอาดมากนะคะไม่ว่าจะเป็นเบาะยังใหม่มากๆค่ะลูกค้าแล้วก็สีเบาะเนี่ยเป็นสีแบบพิเศษเฉพาะในรุ่นของเขานะคะเป็นสีน้ำตาลแบบน้ำตาลอ่อนๆไม่ได้สีเบจนะคะเดี๋ยวให้กล้องแพนให้ดูเนาะแล้วก็เอิญมองไปทางข้างหลังเนี่ยสภาพคือเบาะยังดีมากๆนะคะแล้วก็หลังคาเนี่ยใหม่มาก ไม่มีรอยนิ้วรอยแบบเลอะเทอะเลยโหเจ้าของนี่ดูแลมาดีมากเลยนะคะเรามาดูฟังก์ชันกันดีกว่าเนาะสำหรับ พวงมาลัยค่ะเป็นพวงมาลัยหนังหุ้มทั้งหมดค่ะแล้วก็เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเนาะมีทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาเลยนะคะฝั่งขวาก็เป็นระบบของผู้ขับขี่นะคะอยากจะควบคุมดูที่หน้าจอเรือนไมล์นะคะก็ดูได้เลยเป็นแบบดิจิตอลด้วยนะตรงกลางนะคะสามารถกดเลื่อนดูได้เลยค่ะอยากจะดูอัตราการสิ้นเปลืองของน้ำมันต่างๆนะคะก็ดูได้เลยนะคะตรงนี้เลื่อนดูเอาเนาะแล้วก็ ฝั่งซ้ายมือนะคะเป็นการปรับเรื่องของการฟังเพลง CD FM AM นะคะแล้วก็มีบลูทูธด้วยนะคะสามารถใช้โทรศัพท์แบบไร้สายได้ต่อเข้ากับ รถยนต์คันนี้แล้วก็ คุยโทรศัพท์ได้เลยไม่อันตรายในเวลาขับขี่ด้วยนะคะ บริเวณของแผงประตูฝั่งคนขับมี ปุ่มด้านบนสุดนะคะก็เป็นการปรับ กระจกมองข้างไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้านะคะแล้วก็กระจกทั้ง4ด้านก็ปรับไฟฟ้าเนาะแล้วก็ออโต้ที่ฝั่งคนขับนะคะ เรามาดูหน้าจอคอนโซลกลางกันดีกว่าเนาะคันนี้เนี่ยไม่ต้องพูดเรื่องของความสะอาดมากเพราะเมื่อกี้พูดไปแล้วความเรียบร้อยคือเรียบร้อยทุกจุดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคอนโซลด้านบน แล้วก็หน้าจอนี่โอ้โหหน้าจอนี่ได้ถึง7นิ้วเลยนะคะหน้าจอตรงนี้เป็นทัชสกรีนแล้วด้วยค่ะแล้วก็อย่างที่บอกกันไปว่าเวลาที่เราจะใส่เกียร์ถอยเดี๋ยวลองนิดนึงนะคะเหยียบเบรกก่อนนะคะ <laughs> ใส่เกียร์ถอยเนี่ยจะมองเห็นได้เลยค่ะว่ากล้องเห็นชัดเจนที่หน้าจอตรงนี้เลยนะคะ โอเคแล้วก็ บริเวณของหน้าจอก็เช่นเคยค่ะก็ฟังได้ทุกอย่างเลย CD FM AM Bluetooth ได้หมดนะคะแล้วก็ถัดมาด้านล่างค่ะระบบแอร์ก็เป็นแบบดิจิตอลนะคะก็ปรับได้เลยมีปรับอุณหภูมิหรือว่าองศานะคะความแรงแล้วก็มีระบบไล่ฝ้าทั้งกระจกด้านหน้าและก็ด้านหลังด้วยนะคะ ด้านล่างลงมาอีกนิดนึงค่ะมีช่องเอาpower outlet นี่ก็มีทั้งสองฝั่งเลยนะคะไม่ต้องแย่งกันเนาะคนขับคนนั่งนะคะแยกกันได้เลยค่ะหรือว่าอยากจะใช้เป็นช่อง USB ช่อง AUX ก็มีมาให้เหมือนกันเนาะ ถัดลงมาอีกนิดนึงก็เป็นช่องวางแก้วน้ำ2ตำแหน่งค่ะแล้วก็คันนี้นะคะขับได้ทุกคนเลยค่ะใครที่แบบขับเกียร์ธรรมดาไม่เป็นนะคะแบบน้องเอิญนะคะก็มองหารถกระบะที่เป็นเกียร์ออโต้ก็คันนี้ตอบโจทย์เลยนะคะเพราะเป็นเกียร์ออโต้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ6 สปีดค่ะแล้วก็ออกแบบมาได้สวยงามเลยนะคะแบบนี้มีด้านข้างของเกียร์ก็มีโหมดให้เลือก2โหมดมี Eco Mode เป็นโหมดประหยัดน้ำมันประหยัดพลังงานนะคะแล้วก็ด้านล่างก็เป็นโหมด power นะหรือว่า power mode นั่นเองค่ะก็นิยมเอาไว้เวลาขับตอนช่วงแซงหรือว่าแบบอยากจะเร่งเครื่องให้รอบขึ้นไวขึ้นก็อันนี้ก็ได้นะคะเบรกมืออยู่ตรงกลางค่ะแล้วก็ยังมีช่องใส่ของเยอะแยะเลยนะคะเปิดมานะคะช่องนี้มีพื้นที่ใส่ของกว้างค่ะแล้วก็มีช่องเสียบ เป็นแบบไฟบ้านนะคะ ไฟ 220 โวลต์เลย อันนี้ก็เรียกว่าครบนะคะ ฟังก์ชันเขาให้มาครบเลยค่ะ เดี๋ยวเอิญดูอันนี้ให้ก่อนนะ แน่นอนว่าเขาจะต้องมีช่อง cool box ด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องที่แบบว่านิยมใช้งานเวลาเราไปต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถวางแก้วนะไม่ใช่แก้วน้ำสิขวดน้ำนะคะ แก้วน้ำเดี๋ยวหกนะคะ วางขวดน้ำก็จะมีอุณหภูมิความเย็นจากแอร์ไหลเวียนเข้าไปด้านในนะคะทำให้น้ำหรือว่าเครื่องดื่มของลูกค้าเนี่ยเย็นนั่นเองค่ะ ดื่มและสดชื่นนะคะ อะไรอีก ก่อนที่จะไปข้างหลังนะคะเอิญอยากให้ดู เรื่องของไฟส่องสว่างก็ใช้งานได้ปกตินะคะ แล้วก็มีที่ใส่แว่นตาด้วยโอ้สะอาดมากๆค่ะลูกค้าคันนี้ ไปนั่งข้างหลังกันบ้างดีกว่าเนาะเพราะว่าคันนี้ไหนๆก็เป็นแบบ4ประตูแล้วเนี่ยเราต้องนั่งให้ครบค่ะว่าผู้โดยสารด้านหลังจะนั่งสบายไหมไปดูกันค่ะ แล้วสิ่งที่เมื่อกี้อยู่ข้างหน้านะคะมัวแต่ ฝอยเรื่องอื่นนะ <laughs> ลืมอันนี้ไม่บอกไม่ได้นะคะในเรื่องของความปลอดภัยนะคะคันนี้เขาก็มีให้มาครบเหมือนกันนะคะ ก็คือ แอร์แบ็กทั้งหมด 3 ตำแหน่งนะคะ แล้วก็เรื่องของลำโพงนะคะ ก็มีทั้งหมด 6 ตำแหน่งเลย มีทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังเรียกว่าฟังได้ทั่วถึงแน่นอนนะคะสำหรับด้านหลังเนี่ยมาย้ำอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของสภาพเบาะใหม่มากนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วน ไม่มีรอยขาด ไม่มีรอยย่นนะคะ ตะเข็บต่างๆนะคะ ก็ยังแน่นปกติไม่มีรอยปริใดๆทั้งสิ้นนะคะ เรามาดูตรงกลางนี่นะเดี๋ยวนี้เขาแบบรถกระบะนะคะดูถูกเขาไม่ได้เลยนะคะเขาทำมาเหมือนรถเก๋งกันแล้วนะคะ ก็ตรงกลางก็มีที่วางพักแขนค่อนข้างกว้างเลย นั่งด้วยกันก็แขนไม่เบียดแน่นอนนะคะ แล้วก็มีที่วางแก้ว2ตำแหน่งด้วย สำหรับด้านหน้านะคะ ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องของอากาศร้อนนะคะ เพราะว่าเรามีแอร์ให้ด้านหลังตรงนี้ด้วยเนาะ โอเค confirm ค่ะว่าข้างในนี่สะอาดมากๆเหมือนรถป้ายแดงเลยค่ะลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของเครื่องยนต์กันดีกว่า เอิญย้ำก่อนที่จะไปด้านหน้าก็คือราคาคันนี้ ถ้าลูกค้าดูมาถึงตอนนี้แล้วนะคะ รีบตัดสินใจค่ะ เพราะว่าราคาถูกมากๆแค่ 599,000 บาทเท่านั้นเอง เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาดูหัวใจของรถคันนี้กันดีกว่านะคะ กับเครื่องยนต์แห้งวางเรียงสวยงามนะคะเอิญจะให้ดูทุกๆคันเลยค่ะ อย่างคันนี้เห็นไหมคะ สะอาดเรียบร้อย แล้วก็ที่สำคัญนอกจากเรื่องของความสะอาดแล้วนะคะ เอิญจะดูให้ทุกครั้งว่ามีรอยของน้ำมันเยิ้มด้านข้างไหมด้านหน้ามีไหมไม่มีนะคะ เรียกว่าเครื่องยนต์แห้งสนิทค่ะ แล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าทางโตออโต้คาร์ของเรานะคะ ก็มีการรับประกันเรื่องของเครื่องยนต์แล้วก็เกียร์นานถึง 2 ปีนะคะ แล้วก็ยังมีอีก179 รายการเลยนะคะ ที่เรามีการรับประกันเนาะ แล้วก็ จุด mark ต่างๆนะคะทำไมถึงบอกว่าเครื่องยนต์ของเราเดิมๆนะคะไม่เคยยกคือดูได้เลยค่ะลูกค้าว่าจุด mark จากโรงงานของเรานะคะยังอยู่ที่เดิมเลยไม่มีขยับนะคะแล้วก็ มาดูแผ่นเพจนะคะจะอยู่ฝั่งนู้นยังอยู่ตำแหน่งเดิมแล้วก็ตัวอักษรต่างๆก็ไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะคะแล้วก็มอก.ก็อยู่จุดเดิมค่ะบริเวณของฝากระโปรงนะคะเราก็ต้องดูทุกครั้งค่ะที่น็อตนะคะทั้ง4ด้านเลยดูให้แล้วนะคะก็คือไม่มีร่องรอยของการไขก็เท่ากับว่าฝากระโปรงก็ไม่เคยถอดนะคะอันนี้เรียกว่าเดิมๆค่ะโอเคสำหรับตอนนี้เนี่ย ใครที่กำลังตัดสินใจนะคะย้ำอีกครั้งหนึ่งอยากให้รีบนิดนึงนะคะเพราะว่ารถรุ่นนี้เนี่ยก็เป็นรถที่หลายคนตามหานะคะอยากจะได้รถที่เป็น4ประตูนั่งได้หลายคนแล้วก็สามารถบรรทุกของด้านหลังได้ด้วยนะคะแนะนำคันนี้เลยย้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะสำหรับคันนี้คือ Toyota Hilux Revo 2.4G 4 Wheel Drive ไม่ใช่ค่ะ Double Cab Double Cab Prerunner ปี 2017 ราคาถูกมาก 599,000 บาทเท่านั้นเองนะคะใครที่สนใจตอนนี้ก็รีบโทรเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 0837777747 หรือ 0837777757 นะคะเพราะว่าลูกค้าหลายคนตอนนี้อาจจะเริ่มใครที่สงสัยแล้วตอนนี้อยากจะแบบผ่อนเดือนเท่าไหร่ใช้เอกสารอะไรบ้างนะคะต้องดาวเท่าไหร่โทรเข้ามานะคะเพราะว่าเรามีฝ่ายขายของเราคอยรับสายตลอด 24 ชั่วโมงนะคะแล้วก็ยังมีช่องทางอื่นด้วยนะคะลูกค้าสามารถดูรีวิวรถของเราได้ทุกๆวันเลยนะคะที่ YouTube ช่องทางนี้ค่ะฝากกด Subscribe กันด้วยนะคะแล้วก็ยังมีหน้า Facebook หน้าเว็บไซต์ Instagram TikTok แล้วก็ Line แอดค่ะแต่ว่าในวันนี้นะคะน้องเอิญขอลากันไปด้วยคันนี้เลยในราคาแค่ 599,000 บาทค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เมื่อมองท้องฟ้าก็เห็นเมฆลอย คอยไป ใบไม้พลิ้วไหวเมื่อลมพัดเบาๆก็เงาตาม กลิ่นอายสายฝนละอองพรางพรม ชุ่มช่ำ เธออยู่ที่ไหนจิตใจเธอคิดตามคิดถึงเธอ ฝนก็เทหัวใจก็เซเววานาเอ ฟ้าฝนแกล้งกันอย่างนี้เสมอ เรื่องแก่คนเหงาทำไม เมื่อความคิดถึงมาพร้อมกับฝนห่วงหาใครบางคนเมื่อฝนรินสายไม่รู้เลยว่าเธอติดฝนอยู่ไหนจะเปียกฝนหรือเปล่ากังวลอยู่นะฝ ฝากความคิดถึงกลับไปกับฝนส่งถึงใครบางคนให้เธอได้รู้ว่า ให้เธอรีบกลับมา อย่าลืมว่ามีคนห่วงใย